สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 5 มีนาคม 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ภาพรวมนะคะ เกี่ยวกับ การที่มีสตรีนะคะ เข้ามามีบทบาทในชีวิตช่วงนี้นะคะ หรือเกี่ยวกับ คนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ ของความอ่อนไหวอ่อนโยนนะคะ สถานการณ์โดยรวมอาจจะนิ่งๆทรงตัวไม่มีอะไรหวือหวามากนักนะคะ ภาพรวมครอบครัวก็จะมีความอบอุ่นรู้ใจกันมากขึ้น เข้าใจความรู้สึกของกันและกันได้เป็นอย่างดีนะคะ การงานช่วงนี้นะคะ ชาวพฤษภเน้นในเรื่องของการมีความสุขความสงบนะคะ ไม่อยากมีปากมีเสียงกับใคร มีความพอใจในหน้าที่การงานหรือว่าภาระหรือสิ่งที่คุณได้รับมอบหมายนะคะทั้งนี้ก็ยังเผื่อแผ่พร้อมช่วยเหลือดูแลคนรอบข้าง ดูแลบริวาร ช่วยกันแก้ปัญหานะคะ ทำให้สร้างสรรค์ผลงานได้มากขึ้น หรือทำหน้าที่ได้ดีมากขึ้นทีเดียว อาชีพที่เด่นนะคะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับสายศิลปะ สายบันเทิงนะคะ อาหารเครื่องดื่ม การท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ใครมีที่ดินหรือว่าได้อาศัยอยู่ติดน้ำติดทะเลนะคะ ก็ถือว่าดึงดูดโชคลาภ ดึงดูดทรัพย์เข้ามาด้วย การเงินช่วงนี้นะคะ มีโอกาสหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ หรือรู้จักใช้จ่ายเงินอย่างคุ้มค่ามากขึ้น ไม่ฟุ่มเฟือยเหมือนแต่ก่อนนะคะ บางรายเกี่ยวกับความพอใจในสิ่งที่มีอยู่ ในเรื่องของสุขภาพมีความสุขสมบูรณ์พร้อมทั้งกายและใจนะคะ พร้อมที่จะเผื่อแผ่ความเมตตาอบอุ่นให้กับคนรอบข้างหรือครอบครัวอีกด้วย คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ เน้นในเรื่องของ การดูแลตัวเองนะคะ เสริมสวยเสริมหล่อ หรือซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆนะคะ ตามใจตัวเองก็จะทำให้ ดึงดูดความรักหรือเสริมเสน่ห์ให้กับคุณนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วความรักราบรื่นนะคะ ไม่มีปัญหา แล้วก็มีชีวิตคู่แบบเรียบง่ายนะคะ มีความมั่นคงลงตัวร่วมกันในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ